สวยมาก ว้าว โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน สุดยอด ทุกคน อันนี้ตัวอะไรอะครับ มีใครรู้บ้าง เป็นทากเหรอ เป็นอะไรครับ ทุกคนดู เห็นไหมฮะ ตัวยาวๆ คล้ายๆแบบ คล้ายๆปลิงหรือคล้ายๆทากอะทุกคน เห็นไหมฮะ เนี่ยเกาะอยู่ตรงผนังถ้ำนะ โอ้โห สวยแบบสวยมากๆทุกคน สวยมากฮะเนี่ยตรงปากทางเข้านะ ตรงจุดนี้สวยมาก ดูฮะ ด้านบนเนี่ยมีหินก้อนใหญ่เลยเหมือนเป็นเศียรพญานาคเลยอะเป็นเศียรใหญ่มากทุกคน เห็นไหมเนี่ยด้านในก็เป็นถ้ำเนี่ยไปเป็นโพรงเป็นโพรงเนี่ยด้านในนั้นนะฮะ เห็นไหม เนี่ยเป็นโพรงเป็นโพรงเข้าไปเนี่ย มีบันไดเก่าอยู่อะโอ้สวยมากเลย นี่ทุกคนดูด้านในตรงนั้นนะเห็นไหมตรงโน้นด้วยนะฮะเป็นพระพุทธรูปนะฮะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหิน ว้าว ดูด้านหลังดิ เห็นไหมโอ้ยังสวยเลยอะด้านในจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะฮะ โอ้สวยงามสวยงามทุกคน ด้านซ้ายมือจะเป็นถ้ำลับแลหนึ่งแล้วก็ขวามือจะเป็นเป็นลับแลสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงลับแลหนึ่งก่อนทุกคนนะ เนี่ยฮะมันจะเป็นทางเป็นถ้ำเข้าไปได้อีกนะ เห็นไหม เสาหินห้าธาตุนะครับ ทางเข้าเมืองลับแลหนึ่ง ดูทุกคน เป็นเสาหินนะ แบบธรรมชาติเลยอะนี่ครับอ่านี้จะเป็นทางเข้านะครับ เมืองลับแลสองนี่ สวยงาม โอ้
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์ครับนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ่ออ่าตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ นี่ฮะบรรยากาศยามเช้าสวยๆเลยทุกคนเห็นไหม เรามาถึงแล้วนะสำนักของแต่สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับ โอ้โหเข้าทางไหนวะเนี่ย โอ้ ดูทาง ทางดิบๆเลยอะ สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์ ว้าว มีป้ายเขียนด้วยว่าถ้ำลับแลเจ็ดร้อยเมตรตรงไป นี่ฮะเราเลี้ยวเข้ามาเป็นทางลูกรังนะครับผ่านสวนยางพาราทุกคน ผมไม่เคยมานะทุกคนเดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับทุกคน นะครับทางไปถ้ำตรงไปอ่างั้นเราตรงไปเลยดีกว่า เนี่ยครับ จะมีป้ายบอกอยู่นะฮะทางไปถ้ำ โอ้น้องหมาวิ่งมาต้อนรับกันแล้ว น้องหมาน้องหมาน้องหมา ลืมซื้อ เราต้องซื้ออะไรติดขนมขนมติดไว้ ทางไปถ้ำเลี้ยวขวา สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับทุกคนไม่นี่หรอ ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราลอง ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นป้ายอยู่ไกลๆอ่านว่าอะไรยังอ่านไม่ออก โอ้บรรยากาศสองข้างนี่เป็นป่าเลยนะทุกคนเบื้องหน้าจะเป็นภูเขานะ โอ้บรรยากาศอันซีนมากร่มรื่นมากครับถ้ำลับแลอ่าใช่แล้ว ว้าวทุกคนดูบรรยากาศ สุดยอด สวยงามทุกคน
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงที่สำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์แล้วนะครับทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนี่ฮะปากทางนะครับจะมีเขียนว่าถ้ำลับแลนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะ ดูน้องหมามารอต้อนรับดียังไม่เห่าเลยอ่ะมีคาบใบไม้มารอด้วย <laughs> หวัดดีน้องหมา ใจดี มารอต้อนรับเหรอไปไปด้วยกันไป ไปครับทุกคนเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ฮะเดินเข้ามาโอ้บรรยากาศร่มรื่นนะ ตรงนี้จะมีป้ายเขียนอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมโปรดแต่งกายสุภาพและสำรวมกายนะครับทุกคน อ่า นี่มีไกด์ท้องถิ่นเดินตามเรามา โอ้ชมบรรยากาศด้านนู้นมีทางไปได้อีกนะ ว้าว โอ้โหสวยอะทุกคนดู โอ้สวยงามมาก บรรยากาศแบบเงียบสงบมากครับ ด้านในจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะฮะ โอ้สวยงามสวยงามทุกคน เนี่ยครับโอ้เป็นพระพุทธรูปองค์สีดำนะสวยงามมากเลยอะ เอาตรงนี้มีป้ายเขียนอยู่ระวังพื้นศาลาผุนะ โอเคเดี๋ยวเรา ไหว้พระกันครับ สาธุครับขออนุญาตมาถ่ายทำ รายการให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับ ทุกคนครับชมบรรยากาศ ดู หินงอกหินย้อยโหสวย เขาน่าจะมี ประดับไฟอยู่นะ แต่ว่าเราน่าจะมาเช้าเกิน อาจจะยังไม่ได้เปิดทุกคน เราต้องไปแบบเนี่ยฮะ มืดๆแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวผม พาชมรอบๆก่อน อ๋อตรงนี้ทางเข้าถ้ำ แปลเป็นตรงนี้ อ๋อนี่เหรอ เปิดได้เหรอ มาเปิดไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ติดนะไฟ ไม่ติด นี่ฮะทางเข้าถ้ำระวังเพดานต่ำนะทุกคน ดูดูบรรยากาศ สวยอะเห็นไหม ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วย ที่ผมดูในรีวิวมาเนี่ยครับตรงนี้มันจะทะลุไปเป็นหุบเขานะทุกคน ดูน้ำไหล ไปฮะขออนุญาตนะครับ ว้าว ดู ว้าว นี่นี่อะไรอะ ไส้เดือนหรืออะไรไม่รู้ อะไรหัวเราะอะไร
คนเยอะ
ไปครับทุกคนอุ้ยลืม ชมบรรยากาศ โอ้ เป็นทางน้ำไหลนะ โอ้ขังคาว โอ้ตรงเนี้ย ค้างคาวเกาะเพียบเลย นะฮะเป็นโพรงเข้าไปนะทุกคน อ่า พอมาถึงจุดนี้ครับมันจะเป็นทางแยกไปสองทางนะทุกคน นี่ฮะ ด้านซ้ายมือจะเป็นถ้ำลับแลหนึ่งแล้วก็ขวามือจะไป เป็นลับแลสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงลับแลหนึ่งก่อนทุกคนนะฮะ มาทางซ้ายนะ นี่เข้ามาแล้วว้าว โอ้โหสวยมากครับ ดูว่ามันหลุดเข้ามาอีกโลกนึงเลยอะ สวยไหม โอ้สุดยอด ดูทุกคน โอ้สวยมาก เห็นไหมครับ ว้าว ดูด้านหลังดิ เห็นไหม โอ้ยังสวยเลยอะ สุดยอดฮะ สวยงามมากครับโอ้โหดูหินงอกหินย้อย อันนี้เป็น เสาหินห้าธาตุนะครับทางเข้าเมืองลับแลหนึ่ง ดูทุกคน เป็นเสาหินนะ แบบธรรมชาติเลยอะน่าจะเป็นธรรมชาตินะทุกคน โอ้สวยงามมีนักท่องเที่ยวมา เอาเหรียญมาวางไว้ด้วยครับ Amazing มากครับผม ตรงนี้เหมือนจะเป็น ทางเข้าไป เนี่ยฮะเหมือนจะเป็นทางเป็นถ้ำเข้าไปได้อีกนะ เห็นไหม แต่ผมไม่กล้าเข้าไป ให้ชมบรรยากาศเฉยๆฮะทุกคน ไป โอ้บรรยากาศเย็นมากอากาศเย็นเลยอะ ลมเย็นมากเลยทุกคน ดูเป็นโพรง เป็นเวิ้งเป็นโพรงเข้าไปเห็นไหม ด้านในเป็นถ้ำเข้าไปได้อีกเห็นไหมครับ อ่า โอ้ Amazing ครับ ลมเย็นมาก ดูใบไม้เห็นไหมใบไม้ปลิว จุดนี้นะครับจะมีป้ายเขียนว่าลานธรรมอ่าโอเค อยู่ด้านบนมี ตรงนั้นจะมีเป็น เป็นบันไดเห็นไหมครับคล้ายๆบันไดลิงน่าจะเป็นขึ้นไป ได้โอ้โหนี่ไงทุกคนดูดิ ด้านบนเนี่ย นี่ครับมีเขามีแบบเป็นไม้เป็นไม้ทำเป็นคล้ายๆ เป็นรั้วกั้นไว้น่าจะเป็นทางเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ ว้าว Amazing มาก น่าสนใจมากครับตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นโพรงนะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมมันจะเป็นโพรงถ้ำเข้าไปอ่ะ โอ้โหสวยงามอ่ะ ดูดิด้านบนเนี่ยเป็นบันไดอ่ะ ว้าวสวยมากครับ นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเป็นทางขึ้นไปได้ แต่มันผุแล้วทุกคนดูดิ โหน่าสนใจมาก สวยงามมากครับ ดูบรรยากาศ ว้าว สวยมากทุกคนสวยมาก ในนี้แบบร่มรื่นมากครับอากาศเย็น เย็นแบบสบายเลยอะครับโหไม่ร้อนเลยอะ สุดยอดจริงๆ Amazing มากเนี่ยพา ชมแบบรอบๆก่อนนะ ค่อยๆเลาะเขาไปเรื่อยๆนะทุกคน เห็นไหม เนี่ยมันเป็นโพรงถ้ำเข้าไปอะโอ้โหดูเถาวัลย์ สวยงาม สวยงามมาก ดูฮะ เห็นไหมครับ ไม่ต้องไม่ต้องส่องไฟก็เห็นเนาะทุกคนเนาะ ดูบรรยากาศว้าว เนี่ยจุดนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นบันไดเก่าเห็นไหมฮะขึ้นไปด้านบน ด้านบนเนี่ยคือ น่าจะเป็นถ้ำ ย่อยๆอ่ะอีกหลายถ้ำเลยทุกคน ดูดิ เนี่ยด้านในก็เป็นถ้ำ เนี่ยไปเป็นโพรงเป็นโพรงเด็ดด้านในนั่นนะฮะ เห็นไหม เนี่ยเป็นโพรงเป็นโพรงเข้าไปเนี่ย มีบันไดเก่าอยู่อ่ะ โอ้สวยมากเลยนี่ทุกคนดูด้านในตรงนั้นนะเห็นไหมตรงโน้นด้วย ถ้ำเยอะ เป็นถ้ำแบบย่อยๆเยอะมากทุกคนแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะรกนะครับแล้วก็ค่อนข้างอันตราย นี่ชมบรรยากาศเนี่ย ตรงนี้จะเป็นป่าอยู่นะเราเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารกมาก ดูทุกคนเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นโพรงเข้าไปเนี่ยจริงๆถ้าเราสำรวจดีๆนะโอ้โหเป็นถ้ำ ย่อยๆอีกเยอะเลยเห็นไหม สวยงามมาก ดูเถาวัลย์ต้นไม้ คือแบบเหมือนหลุดเข้ามาในโลกเขาเรียกอะไรอะ โลกจุลศิกปาร์คเลยครับทุกคน ขออนุญาตนะครับ ชมบรรยากาศ โอ้ ว้าว สวยมากสวยแบบโอ้สวยเวอร์วังอลังการมากดูฮะ ดูรอบๆ ตรงกลางเนี่ยครับ ตรงกลางลานธรรมจะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปรก นะฮะ อันเดี๋ยวผมพาไปดู ทุกคน นะครับ ขออนุญาตนะครับ สาธุครับ นะฮะ เป็นพระพุทธรูปนะฮะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหิน สาธุนะครับ ขออนุญาตนะครับ สวยงามดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆทุกคน สวยไหม นี่เป็นโพรงถ้ำเข้าไปเห็นไหม เนี่ยฮะ มันจะเป็นโพรงเข้าไป ว้าว อยากไปดูอ่ะ ว่ามาข้างในมีอะไรอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ทุกคนเห็นไหม เป็นทางเข้าไปนะ แต่ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่านะครับ แต่ผม น่าจะเข้าไปแค่ประมาณนี้ครับ โอเค นี่ประมาณนี้ครับทุกคน สวยไหม ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะ ว้าว สำนักสำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับทุกคน อยู่ที่ตำบลพลวงทองนะ อำเภอบ่อทอง ชลบุรีนะครับทุกคน สวยงามมากเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอ อ่าถ่ายภาพนิดนึงนะครับ โอเคครับทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือเป็น เมืองลับแลจุดที่หนึ่งนะครับทุกคน จุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองกันทุกคน ดูบรรยากาศ โอ้โห สวยแบบสวยมากๆทุกคน สวยมากฮะนี่ตรงปากทางเข้านะ ตรงจุดนี้สวยมาก ดูฮะ ด้านบนเนี่ยมีหินก้อนใหญ่เลย เหมือนเป็นเศียรพญานาคเลยอะ เหมือนเป็นเศียรใหญ่มากทุกคน เห็นไหม โอ้โห อลังการมากครับ สวยมากๆ สวยไหมครับทุกคน เป็นหุบเขาเลยอะ ดูฮะ ตรงนี้เป็นอะไร เดินไปไหนได้ เพนแป๊บหนึ่งนะ ไปชมกัน โอ้ตรงนี้เหมือนทางเดินไปถ้ำได้อะ มันเป็นโพรงเข้าไปอ๋อไม่มีอะไรครับ นี่จุดนี้เดินเข้าไป อ๋อทางทะลุ เพนมาทางนี้ก็ได้เพนมา นี่ครับเป็นทางทะลุไป ไปถ้ำลับแลสองนะ ตรงนี้เป็นโพรงเข้าไปเอ๊ะหรือว่าไปทางนี้วะ ไปลับแลสอง เดี๋ยวผมหาไฟฉายก่อน ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ตัน ต้องไปตรงนู้นแล้วถูกแล้วเป็นโพรงตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนทุกคน ดูหินงอกหินย้อยครับ ความเป็นธรรมชาติสวยไหม ว้าวดูดิ สวยมาก เห็นไหม ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโพรงเข้าไปนะแต่ว่าไม่มีอะไรครับโพรงเล็กๆโอ้ สวยงามมากเห็นไหมฮะ ว้าว อันซีนมาก คนอันนี้ ตัวอะไรอะครับ มีใครรู้บ้าง เป็นทากหรือเป็นอะไรครับทุกคนดู เห็นไหมฮะตัวยาวๆคล้ายๆแบบ คล้ายๆปลิงหรือคล้ายๆทากอะทุกคน เห็นไหมฮะเนี่ยเกาะอยู่ตรงผนังถ้ำนะ แปลกดีครับ โอเคไปไปกันต่อครับทุกคน อ่าถ้ำลับแลสองนะ ครับเดินเข้ามา บรรยากาศ ชุบ โอ้ สวยมาก ว้าว โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน สุดยอด เป็นโพรงเข้าไปเห็นไหม ตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่นะเนี่ยครับเป็นหุบ เป็นหุบเขาอะครับ แล้วก็ โอ้ตรงนี้เป็นเป็น นี่ดูก้อนหิน ดูเป็นโพรงถ้ำเข้าไปแบบโหเนี่ยทุกคนดู ตรงนั้นเหมือนกับลอดเข้าไปด้านนอกได้นะครับ เห็นไหม ชมฮะ ตอนนี้จะมีเขียนว่าซุ้มประตูแก้วทางเข้าเมืองลับแลสองโอเค เดี๋ยวเราไปกัน จุบ นี่ครับ อ่านี้จะเป็นทางเข้านะครับเมืองลับแลสอง ว้าว ชมด้านนี้ก่อนตรงนี้เป็นโพรงเข้าไปนะ ไม่มีอะไรครับแต่ทางเข้าจริงๆอยู่ตรงนี้ นี่ สวยงาม โอ้ ว้าวทุกคนสวยมาก โอ้โหนี่ถึงแล้วฮะเมืองลับแลสองนะทุกคน ชมบรรยากาศ ว้าว ตรงนี้มีป้ายเขียนอยู่ครับ อะไร เขียนว่าอะไร ถ้ำอ่างมังกรแก้วน่าจะใช่นะ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงเนี้ย มันเหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนก็เป็นแบบ แอ่งน้ำอะครับ ที่มีน้ำไหลผ่านอะ เนี่ยฮะทุกคน เห็นไหมแต่ว่าไม่มีน้ำแล้วนะช่วงนี้น้ำแห้งแล้วครับ ดูหินงอกหินย้อย สวยไหม เป็นประกายแป๊บๆเลยเห็นไหม ว้าว Amazing มาก สวยมากทุกคน ไปฮะไปชมกันต่อ โอ้สวยงาม อ๋อเดินออกมาก็ไม่มีอะไรนะเป็นป่า ตรงนี้ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะครับไม่ได้เป็นลานเหมือนกับลานถ้ำตรงนั้น ด้านนู้นเหมือนกับเป็นโพรงถ้ำด้วย เนี่ยดูดูบรรยากาศรอบๆทุกคน เป็นป่านะทุกคน ยังไม่มีการเอ่อถางป่าพัฒเพื่อพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นหุบเขาเนาะเนี่ยเราอยู่ในหุบเขานะทุกคน เป็นหุบเขา ตรงนั้นเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นโพรงถ้ำเข้าไปได้นะโอเคมันรกครับทุกคนผมคงไม่เดินเข้าไปครับ ประมาณนี้ ชมบรรยากาศ สวยงาม โอ้อลังการมากอันซีนมากครับ โอเคเดี๋ยวผมเฮ้ยตรงนั้นเหมือนเป็นรังอะไรอะรังต่อเหรอข้างบน ใช่ไหม เหมือนเลย แต่น่าจะเป็นรังร้างแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเมืองลับแลสองนะฮะเมืองลับแลสอง บรรยากาศครับ เนาะ โอเคก็สวยงาม นะครับประมาณนี้ครับทุกคนเมืองลับแลหนึ่งและเมืองลับแลสองสำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับแต่เราเดินออกกันครับ ครบถ้วนโอ้สวยตรงนี้สวย ทุกคนดูเป็นประกายเพชรเลย เห็นไหมเห็นไหมฮะ ว้าว สวยมาก โอ้อันซีนมากครับ นี่เป็นห้องโถงเลยเห็นไหม สวยงามอะ ว้าว เป็นถ้ำแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่มีการปรุงแต่งใดๆเลย อุ๊ย โอ้สวยงามมาก โอ้อลังการมาก ทุกคนดู สวยมากเลยอะตรงเนี้ย โอ้ดูลวดลายหินฮะ สวยงามมากเนี่ยหินตรงนี้เป็นเม็ดๆเลยอะครับเห็นไหม ดูดิเหมือนเป็นปะการังเลย เห็นไหมฮะโอ้โหสวยงามแบบสุดยอดอะ เป็นเม็ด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 เลยอะ ดูดิฮะ โอ้โห สุดยอดครับ อันซีนมากทุกคน ว้าว โอเคทุกคนไปเราเดินออกกันครับ ไปทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ ดูในรีวิวทุกคน เวลาออกอะครับมักจะหาทางออกกันไม่เจอเพราะว่า ทางออกมันจะหลบอยู่ครับเนี่ยถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราไม่เจอทางออกเลยเห็นไหม เราต้องเดิน เนี่ยเดินมาครับเดินมา เราถึงเห็นทางออกเห็นไหมฮะ ชุบ ชุบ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  โอเค ถึงทางออกแล้ว อ่า เราจะออกไปด้านนอกแล้วนะครับ เราต้องเดินลอดลำธารเล็กๆไป นี่ สวยงามมาก โคตรสวยเลยทุกคน เห็นไหมลำธาร เห็นไหมฮะ ถ้าฝนตกน่าจะน้ำเยอะกว่านี้นะครับ ต้องก้มต่ำนะ เพราะว่าค่อนข้างต่ำเลยครับทุกคน เนี่ยลำธารทุกคนดู เห็นไหมนี่ผมเจอตัวทากอยู่แล้ว ตัวทากหรือตัวหนอนอะไรสักอย่างเห็นไหมฮะ สันสีดำๆอ่ะ ไป ชุบ โอเคครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชม ตรงด้านข้างนี้กันครับ ตรงนี้ผมเห็นมันเป็นทางเป็นถ้ำเข้าไปอีกนะ นี่ครับเป็นถ้ำเข้าไปนะ ให้ชมบรรยากาศกัน มีอะไรไหมข้างใน อ๋อไม่มีอะไรครับ เป็นโพรง ตื้นๆฮะประมาณนี้ครับทุกคนเนี่ยฮะไม่มีอะไร โอเคไป ครบถ้วนครับทุกคนนะฮะสำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์ นะครับสวยงามมากว้าว โอเคเรียบร้อยครับก็ นะฮะ สวยงามเนอะทุกคนโอเคครับก็ สำหรับคลิปสำนักสงฆ์เขาซุ้มโบสถ์นะครับก็ครบถ้วนนะครับสวยงามอลังการมากมาเที่ยวชมกันได้นะครับอยู่ที่ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับทุกคนทางเข้าก็คืออาจจะแบบ ดู เขาเรียกอะไรอะ ต้องแบบเหมือนเข้าป่าเล็กๆเข้ามาในสวนยางนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วสวยมากทุกคนจะมีป้ายบอกอยู่นะฮะทางมาถ้ำก็คืออยู่หลัง หลังสำนักสงฆ์ครับทุกคนนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ